โอ้ตื่นยน้วเมื่อนอนมวยบ่ดดกปัไดาเนาะอาไบนี่แหละใส่บบนี้แหละเต่ลจมล้อชีวิตประจำวันชีวิตประจำวันใส่ไปอยู่ไปนี่แหละมนไปย่างโอ้ตะขอแม่ไปอยู่แม่อยู่ขอฉันนนเอ้ มาแต่โรงเรียนเพิ่นสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเอ่าถ้วยม่วงบ่ได้ปานไดน้องมวยเออยล้างคาเดียวกเบิดแล้ว นำเมีย่ยผมตักมารป,ปรุงปลาดุยยูด้ว้พวกไปอาบนะไปอาบอยู่โบพุ่นน่อะอืมตักกับสวัสดีนะสบายดีะนะโปรเมพี่นองเอฟซีเบอร์สุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โซสานวันก้วพมพินองเอ้โดยเนาะมาผมขอสานุนมานี่พี่น้องทางสานุกกะเดินทางมาที่บ้านเม่น้องมวยน้องพี่น้องเนาะโดยอ่ะกับมานี่กะสิข่าไปหาทางเม่น้องมวยเพิ่นกอนพมพินองเอ้โดยแบบทางเพิ่นเห็ดอย่างเนาะน้อพี่น้องเนาะก็คือบบเห็นอยู่ดินใหม่กับโบเห็นเพิ่อนน้องพมพินองเนาะหรือว่าเพิ่นข้าเบี้ยข้างานอยู่แถวนี้บ่หรือว่าจังไดน้องพมพินองเนาะ โดยกับมนีกับเบะเบียนมาหาทางเม่นน้องมวยเพื่อนพี่น้องเอ้โดยอ่ะตอนนี้กับกำลังเดินลงมาพี่พี่น้องเอ้สงสัยเพื่อนสิไปตักน้ำนาะงพีพี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้กับเพื่อนหาบน้ำอยู่หาบคูน้ำอยู่พี่พี่น้องเอ้โดยอ่ะไปรุ่นกันพี่พี่น้องเอ้วัาทางเม่นน้องมวยเพื่อนไปตักน้ำอยู่ใส่นาะงพีพี่น้องเนาะบ่ใดที่เพื่อนใส่อยู่ประจำน้องพีพี่น้องโดย อาจังไดก็พาพ่อเมีพี่น้องเอฟซีเวอร์ชูคูชูคนอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจในเด้อพ่อเมีพี่น้องเนาะพาคนเสกคนได้พาเป็นกำลังกำลังใจให้ทางอ่าเมยน้องมวยแะไรก็ท้าสนุนในเด้อพ่อเมีพี่น้องเนาะโด้วยน้องมวยรงตักน้ำพ่อเมีพี่น้องไงสาวตักน้ำแล้วบาทโอ้โอ้โอ้เด็กว่าเมยน้องมวย เบิงลงเบิงก่อนเป็นแม่ไดพี่น้องเอ้ยอเฮาจะขอ h อนะโดยโอ้เป็นนําคุ้นๆเนาะนี่โอ๋ตื่นอยู่แม่น้มวยตื่นอยู่ได้บ่ดึกปานไดเนาะแล้วอ้าวแนีแหละใส่แบบนี้แหละ ่ลมือสีประจวันประจำวันใช่ป, <c oughs> ปายอยู่ปนี่แหละมะันยังโอตะขอตะขอสตะขอตะขเาฮักอันันต้นาฮันเาบ่ผมมีผู้สีมหาห้เนาะไม่อาไ,ไม่จ,งจงังหะจังไพย่เล็กน้อย,เ,อยเขาหลินดิเขาหมดเลยเอาหนินะตเ,นเอาก้อ,อ่า,านเทลนี่โดนแม่นมวยนี่ กูมาอาบแถวนี้ก็มาอาบแถวน,นี้ไล่ยำแล้วบอกอ๋อผลเสือพเดนะหเสือลูกมีบัดหัดอ้าคเก็บไปยังใหม่บอกใส่ม่นี่ล่างจะเอาไปใส่างพนน้ำนอ้องกะอืมันจะใส่ลูกตรงนั้นมันจะอาบหน้าแล้วก็จะหอมกลุ้มแล้วสะ <laughs> มาน้ำสาบุญเพิ่นเพิ่นวมาสิมาหาน้องนองอย่างข่อกับฮู้ล่ะบ่ใก่กันที่ชื่อบริธรรมชิบะม่านนี่แหละคุณคุนอยู่น้ำเพื่นใส่น่องน่อเนาะ Mà nằm uhm. <laughs> bệ bỡ mhm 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 ย่งมาพี่น้อยเป็นงหมวยเ็นวันหาบน้ำยอมได้เป็นงหมวยจวเจ้าว่าบอกเฮงเฮงหาบนำมาได้โอ้ <c oughs> ไปหาเอาอีกวะนี่ออไปไปสาวขวชิลอัด่พี่วันนี้ <c oughs> ทำไมถาม,นานมย ขาลูกมากยันค้ำมเร็วเฮียจะสีมุ้งไปมากับไปมานี่มานี่มาขโมยอืมไม่ได้ขยบันไปหามเอา่ได้โอ้สบายสะบร่ได้ปแต่มานี่แหละเออปกติกระวงผลตรอดแนอืมอืมอืมจะกับเสาแรงเที่ยงายโอ้นี่เลย่ได้ไปอืมไปชาไปตั้งน้ำาตเดี๋ยวมันจิค้ำไปพองเอาอทางบ้านวอาฟดเพิ่น เงียบเนาะเมียผลไปซะเด,ด้โอ้พี่น้องเงียบเนะาะท่องมาพัดพงเกลียวดินไม้พี่น้องเอ๋ทาสอนองกับพ่ออยู่เนาะแต่ว่าบรายอัปเดตอ่าอัปเดตแต่ว่าบบพ่อพพวอา่า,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 าพดัดพี่น,น้องเพิ่งมาบ้านแด่อ่าหลังจากนเลยทาสนองกาบรายอัปเดตเพิ่นเนาะเราบางทีว่าเพิ่นไป ดินไม่พ่ดพี่น้อยวันนี้ก็จะมาถ่ายวิวบ้านแม่น้องเวยเนาะแม่น้องวยเพค่ณก็ตักน้ำตักน้ำพี่พี่น้อยโอ้หมากเ้วะพ่ดพี่น้องโอ้หลอกลายโบลายเนาะแต่เป็นหมากน้อยพ่ดพี่น้อยหมากน้อยหมากน้อยหมากมวยไง พวกท้องกับเสียงเซลเซลพี่น้องอ้สนามทานพื้นเนาะอืมออย่างนนาะก็ให้เทเลน่ะก็สบายเรียบ่บ่อืคอยยม่มาเนาะก็ให้เที่ยละอืม อ,บบอยู่อ,อยู่เนาะมีตาไห้กห็ให้อะไรบ่ปะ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 โลโลโลพะเลาะพะเลาะอพะเลาะพะเลาปลูกไก่ซักมันซับอ่ะนะผักบุ้งเจ้าอะไรพูน่ะ ไปไซเล่อะไรโอ้สิขี่รถไปอ๊มยน้องมวยมากเลวพี่น้องเอ้ เดดเนาะจนเร่มีเสียงเลยที่เมนน้องมวยฮ้อนฮอนฮ้อนมานีเมนแต่ว่ามคืนอ่กหนาวเบ้าอากาศเย็นเบะหัว่นาวคืนมามันเป็นฮ้อนเมนอยู่แปะอยู่เลยมันเป็นน้ำบุญน่นเดือนสามหมอกไ้สามคำาเมื่าคืนดิเบ้กาศเย็น แม่เป็นเพาย่างหรือว่าจะร้อนนะบ่บ่ต้องเป็นเปลี่ยนอากาศวันนี้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่แม่มันเป็นอากาศเปลี่ยนไหมน้องมวยเลยวันนี้สร้างพ่กยังว่าอยู่โอ้หอนแหงเพผุนว่ะทางภูร์เหตุบ้านบ่พัดเพิ่นไปออกไปเบิ่งว่าวันนี้บ่เาไป้ไปเลยออืตั้งแต่สร้างพ่นยุูเทศเพราะแม่ออ ไปแต่มื uh. ่อน <réussi> well, hmm. ั่นแหละเมื่อสาบุนมาแล้วกะมันกะกระปุลน้นซ้ำนได้บริปไปแล้วเลยว่ามือื่นเขาได้ที่จะไปไปเจ้าบงไปแเดินสามบไปโมเมื่อบึงมอลำเลืองเนาะเมยน้ำมวย่กมาเอ้น้ำมวยบ่อ องสาวมาเลยโดยสบายดีโดยโดยจห่างคือดนแท้คือโเมคอยไปคอยมาดื่มในบอดดอ น้ำเ็นเล้างถยยอนางถวยบอนงมวยล้างถวยโดยโดยมีนงมวยทำสบายเล่นลูกเกิดเป็นคนร่น่าน้มวยฮ ไ่เศ้ามีไปไปทรงอตอนแรงมานโมเออโอเคแบบนี้แล้วสบายมีโมมีโม,มใจดีกันสิแล้วอ <c oughs> เออเก้ยเด้ยเฮ้ยดูดูเฮโดดม่นงวยเายมดแดงในโมนั่นจะว่าหมดสึกเลยนงวยลงมาดูลูก

ไอเราถวยบวงบายเป็นได้น้องมวย <t> ล่างคาเดียวกับเบิร์ดแล้วจะนำเมียผึนตักมาปรุปโรยอยู่นี่เลยพวกไปอาบนะไปอาบอยู่บยโบ้พุ่นน่ะอืมตักแต่มาใส่เสื้อ เออเอมีกระซามใส่น้องมวยเนาะอย่างเซลเซลอยู่เนาะอีพุ่นเกิดอะไรเอหลายคนนะดิมาอยู่ใกล้น้องมวยบาบนี้ má sẽ mang kỳ năm bạn mai sẽ không mày con khơi kịp nó thằng lộp vào đi phân hương nơi dì nít mà hên bật tay ạ dì nít mà hên bật tay ạ dì โอ้อันนั้นเป็นรถเบาเตียงแหละขนเมื่อแล้วจะบูจอรถขนบ่จะจีบน้ทางลางนันบบนี <c oughs> ่ตายยังไงน้องมวยจอได้จะขนมาจากคนเนาะมาคนเดียวขนบ่เนาะทางน้องชายคุณเคยขี่รถอีกคันหนึ่งเลย แม่น้องมวยนี่ก็สะอาดสะอ้างเพิ่นก็เก็บเมียนเด้อนี่เนาะล่ะอ๋อน้ําหมดน่ะน้องมวยมอ้ย่านเด็กน้อยกน้ําเด้นี่เนาะ เส,ส่องแล้วน้องมวยฮอนเดะเลยมีว่าพาธนมาเลยจะไปเอาคันแบ๊กทำไมย่านบ่หายเลยโยดูฟันหน้อย ແລ <laughs> ້ວແລ້ວລະຫວານິນົມນົມມວຍເມຖາມເອີເອນໃຫ້ໃຫ້ດືັງເດີອນຕບິດອນຕິມບິດຄູທັງ

คือว่าเม่เพิ่นอุ้มตลอดพาเสีดเบียร์เห็นงานลเลยเพิ่นหายชินมือเดนะ้อเนาะชินอุ้มชินยังเลยเรียบร้อยแบบ นำนาเพิ่นเนาะเพีน่นเนางหัตักมาเต็มปร,ปร,รนนุปร้อเย็บ้อยตุนงิ้วเจ้านี่โลกเนาะน้องหมวยเนา,าโะโรมันคือโรคด่ะบัดหมากมันคือปวดจับฮึไดใช่ดได้ยัดเสื่อไงปีกายนี่มันโลกที่ปีกายนี่

มาเต็มเฮียนเนี่ยสร้างถุยเอาเป็นยังเขาเป็นยังเออถึงสั่นแหละวุกผลเรื่อยๆคอยเป็นคอยไปปกติก็น้องมวยก็ล่างนะปะด้วยล่างอืมหน้าเป็นยังคือเป็นสิวสิวขึ้นบ่สิวนอนเดิ๊บปุ๊กจักไปนอนเดิกบบวอืมแล้วก็สิวเลดบริทาหยังแป้งกับบริทา โอ้ธรรมะปกติเด้อซะตกี้มหนวยสักใส่เกียงนังแหมีปลายาเลยโอ้ได้เจ้าใส่แล้วเจ้าปะโอ้ยันเป็นตุ้มนั่นแหละล่ะเอ้ยใส่แล้วเฮาปะเด้กินข้าวลงกับหยังมื้อนี้มื้อนี้ครบ่สลง้งซือนี่โอบ่ได้ใส่ขี้เด็กบ่ Tại khi lấy khắm đấy, khai cuộc đèn. Ô, áo. Cô ấy áo. Cô ấy cấp nhọt. mặc áo. mặc kẹt khen với mì mốt mì mhm Mặc mhm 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 mi. mhm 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 โซ่เรียกเท่านั้นจักคนน่ะล่ะคือเฮ็ดเซลๆอยู่หลายบ่น้องมวยไปคนมาแต่บ้านอื่นบ่อือมาก่ลีเนาะกพี่น้องมวยงามแท้นะฮะโอ้บไก่ทางบ่ัดเพิ่นบ่แม่นบ่อือไก่ผูงามี เจ้าก็อยากเลี้ยงอยู่บ่ไกลเลี้ยงเลี้ยงเออมีไก่เลี้ยงจิโตเนาะเวลาสุกเสริญแบบมันใหญ่เฮาจับไปขายไเลยนี่อปล่อยธรรมชาติไปพี่น้องเอบ่คังบ่ยังเียวไปเที่ยวมา้น้องตกเที่ยงก็มานี่เราบายก็ไปเฮียนต่อเมื่อยบ่เฮียนมานี่มนีก ธรรมดาชินแล้วเนาะเอเมื่อบ่มื่อเขาก็ต้องสู้แหละวันอาทีเฮาเฮียนเฮียนให้เก่งๆเด้อเออจะเริยมมือคือว่าได้นอ้องหมวยเพิ่งกะใส่เง,งินบรายได้เน่นอะ,นะมือเท่าไรก,ก็จะว่าแปดพันสิบพันเสื้อตแปม,มือกับบริสอืเพราะว่าเขามากินข่าวพี่เนาะ ไปพูดกับเจา้าคิดเชื่อ,อยังอืมอืมอืแดดซองแดดชงตาเลยอ่ะสาเฮีหล่าพักพรซะสิมาแต่หงห่ำหงียนไม่อ่ะจาังไดนกับปาเลยล่ะเด้อโดย,โดยสอสบาย<อ>ดีอ่ามาเยี่ยมมาเยี่ยมน้องมวยเพิ่นเพี่น้องเองการกำคั่มในกระทาง อาสาวบุญเพื่อน็มาเวียกแถวนี้เนาะก็ได้พาเพื่นมาเพื่อนพีน่น้องเลยก็บังเอิญเจอทางแมรุงมวยเพื่อนไปตักน้ำเนาะอ่าก็เลยมาเยี่ยมมายามทานไทยเพื่อนเพื่อนพี่พนอ้องเลยอะไรคลิปนี้เนาะทานสนองกะสีได้อําลาพาจากหรือว่าทุกๆคนแต่ก่อนเพื่อนพี่พนอ้องเลยไปพบไปพอสนองลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้เนะาะขอกลับมาสาบายดี